สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทลีสซิ่งกสิกรไทยจำกัด กลุ่มบริษัทแม่ทองสุขทั้ง MTS Gold และ MTS Gold Futures ผู้เชี่ยวชาญการลงทุนในทองคำของไทย ธนาคารออมสินมั่นคงจริงใจรับใช้ประชาชน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ รายการเป็นเงินเป็นทองสัปดาห์นี้ จะพาไปดูเรื่องของอาคารชุดคอนโดมิเนียม ที่อยู่อาศัยที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในรอบหลายปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะปีที่ผ่านมาปีที่แล้ว ว่ากันว่าเป็นปีทองของที่อยู่อาศัยประเภทคอนโดมิเนียม โดยเฉพาะที่อยู่ตามเส้นทางรถไฟฟ้าต่างๆนะครับพอมาปีนี้หลังจากเกิดเหตุภัยพิบัติแผ่นดินไหว ทั้งที่นิวซีแลนด์ บางส่วนของจีน หรือล่าสุดที่ญี่ปุ่น และที่ใกล้บ้านเราเข้ามาหน่อย และกระทบเยอะให้เห็นได้ชัดก็คือที่พม่านะครับ จนทำให้ภาคเหนือได้รับผลกระทบรู้สึกได้ คนที่อยู่ในตึกสูงในกรุงเทพมหานครก็ยังรับรู้ถึงความสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น ผลกระทบที่เกิดขึ้นนี้จะส่งผลทำให้ความนิยมและความต้องการที่จะอยู่ที่อยู่อาศัยในอาคารชุดประเภทคอนโดมิเนียมสูงๆจะได้รับผลกระทบหรือไม่อย่างไรนะครับ นี่เป็นประเด็นหลักที่จะตามให้ดูกัน รวมทั้งไปตามดูนะครับว่าแนวโน้มของที่อยู่อาศัยในปีนี้ เทรนด์ในปีนี้จะเป็นอย่างไร การสร้างที่อยู่อาศัยประเภทอาคารสูงๆหลังปี 50 เป็นต้นมา มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อรองรับให้เกิดความปลอดภัยและรับมือกับแผ่นดินไหวมากน้อยเพียงไร ติดตามให้ได้นะครับในรายการเป็นเงินเป็นทองประจำสัปดาห์นี้ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเป็นเงินเป็นทอง เคล็ดลับสู่ความมั่งคั่ง เส้นทางสู่ความร่ำรวยอย่างยั่งยืนนะครับ ผมอยู่ที่อาคารซิมโฟนีที่สุขุมวิทนะครับของบริษัทอีลิทแลนด์วันนี้เรามาตามดูประเด็นที่หลายคนสงสัยและก็กังวลเป็นอย่างยิ่ง ในเรื่องของผลกระทบจากภัยพิบัติและแผ่นดินไหวนะครับ ไล่เลียงตั้งแต่นิวซีแลนด์ จีนบางส่วน แล้วก็ไปที่ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ล่าสุดที่พม่าซึ่งสะเทือนมาถึงภาคเหนือชัดหน่อย คนอยู่อาคารสูงในกรุงเทพมหานครก็ยังรู้สึกเลยนะครับ มาตามดูต่อนะครับว่าความกังวลเรื่องนี้จะทำให้คนที่ต้องอยู่อาศัยในอาคารสูงๆหรือคนที่กำลังต้องการเล็งที่อยู่อาศัยในอาคารสูงหรือคอนโดมิเนียมเนี่ยว่ากันว่าความกังวลเริ่มเกิดขึ้น รายการเป็นเงินเป็นทองวันนี้ก็เลยตามมาดูคำตอบนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะกระทบต่อความเชื่อมั่น จะกระทบต่อการเตรียมจะเข้าไปอยู่อาศัยในอาคารสูงอย่างไร ในเรื่องของกฎกระทรวงเรื่องของกฎหมายในการกำกับดูแลอาคารสูงที่เกิดขึ้นหลังปี 50 กำหนดไว้อย่างไร และทิศทางแนวโน้มของที่อยู่อาศัยประเภทอาคารสูง แล้วก็แนวราบในปีนี้เนี่ยแนวโน้มและทิศทางจะเป็นอย่างไรนะครับเราได้รับเกียรติเป็นพิเศษจากสองท่านที่ให้เกียรติมาคุยกับเราในรายการเป็นเงินเป็นทองในวันนี้นะครับ ท่านแรกครับท่านเป็นท่านผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ คุณสัมมาคีตสินนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ อีกท่านหนึ่งครับท่านเป็นเจ้าของสถานที่ที่เอื้อเฟื้อให้เรามาถ่ายทำในวันนี้ด้วยนะครับ ท่านมาคุยกับเราในฐานะท่านนายกสมาคมอาคารชุดไทย คุณธำรงปัญญาสกุลวงศ์นะครับ สวัสดีครับคุณธำรงครับ
สวัสดีครับ
ครับ ทั้งสองท่านนี่มีใครอยู่คอนโดบ้างไหมฮะอาจารย์สามาอยู่คอนโดหรืออยู่บ้านฮะ
มีคอนโดแต่ไม่ได้อยู่เอง ให้ลูกชายอยู่
มีคอนโดแต่อยู่บ้าน
แต่อยู่บ้านแนวราบ
ครับ
คุณทำรงนะฮะ
ผมมีอาชีพสร้างคอนโดแต่อยู่บ้านเหมือนกัน
ครับ อ๋อสร้างคอนโดแต่อยู่บ้านนะฮะ
ครับ
อาจารย์สัมมาพอได้ยินข่าวแบบนี้มีภัยพิบัติแผ่นดินไหวแล้วก็โอ้โหตึกสูงอยู่แล้วก็รู้สึกโอ้โหไหวไปไหวมาใช่ไหมฮะแล้วก็มีข่าวตึกถล่มอยู่บ้างด้วยเนี่ยรู้สึกยังไงกลัวไหมฮะ
จริงๆเนี่ย ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่เพราะว่า
อาจารย์สายพระแหละ
พระรอด
ไม่กลัว
ไม่กลัวเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ทำไมครับ
ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยภัยพิบัติเกิดขึ้นได้หลายรูปแบบนะอยู่แนวราบก็มีภัยน้ำท่วม
อ่า
นะครับสึนามิที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่นเนี่ย ความเสียหายไม่ได้เกิดกับอาคารสูงเท่าไหร่
อืม
เกิดกับแนวราบเพราะว่ากระแสน้ำพัดไปนะครับหรือที่เกิดที่ภาคใต้ในช่วงเวลาเนี้ยที่กระบี่ที่อะไรเนี่ยเพราะกระแสน้ำหลากมาจากภูเขาเป็นดินโคลนเป็นน้ำโคลนนะ
ครับ อ่า
ก็พัดเอาบ้านแนวราบทั้งนั้นแหละ
แนวราบก็เจอ
คราวนี้เราชีวิตคนทำงานเนี่ยถ้าเราไม่ได้อยู่อาคารสูงเวลาหลับเวลานอน แต่เวลาทำงานเราทำงานตึกสูง
อืม
ทั้งวันนะตั้งแต่เช้ายันเย็นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบอกว่าจะหนีภัยตึกสูงที่อยู่อาศัย
อ่า
แต่ก็ต้องทำงานในตึกสูง
หนีไม่พ้น
นี่ไม่พ้นครับเพราะว่าแผ่นดินไหวมันเกิดขึ้นได้ทั้งกลางวันกลางคืน
ฮะ อยู่บ้านแต่ว่าตอนกลางวันก็ต้องไปทำงานที่อาคารสูง
ครับ
หรือบางทีเนี่ยปรากฏว่า กลับกัน
ครับ
คือสรุปแล้วเนี่ยหนีการไปใช้ชีวิตหรือว่าอยู่อาศัยในอาคารสูงก็ไม่พ้นอยู่ดี
ไม่พ้นอยู่ดี
ก็เลยทำให้อาจารย์สามาบอกผมก็เลยไม่กลัว
ครับ
คือหนีไปไหนก็โดนนะฮะและที่ผ่านมาพื้นราบก็อย่าคิดว่าจะรอดก็โดนเหมือนกัน
ครับ
นะฮะอันนี้หลักคิดของอาจารย์สามานะฮะ
ครับ
สรุปไม่กลัวนะฮะ
ครับ
คุณธำรงครับ
ครับ เรื่องของแผ่นดินไหวนะครับ จากข้อมูลที่เราได้พบได้เห็นในหนังสือพิมพ์ต่างๆนะครับที่เกิดแผ่นดินไหวทั่วโลกนะฮะ ก็พบว่า ตึกที่มีปัญหาแล้วก็พังทลายลงมานะครับส่วนใหญ่จะเป็นอาคารชั้น2ชั้นไม่เกิน4ชั้นนะครับมักจะเป็นอาคารที่มีความสูงไม่มาก
อืม อืม อืม
แต่ในส่วนของตึกสูงเนี่ยนะครับเพราะว่าเมืองใหญ่ๆทั่วโลกเนี่ย ก็เป็นลักษณะเช่นเดียวกรุงเทพนะครับมีตึกสูงขึ้นเต็มไปหมด
ครับ
เช่นในแผ่นดินใหญ่ที่เมืองจีนนะครับทุกวันนี้ตึกสูงเยอะมากครับ ปรากฏว่าเมื่อปี51เนี่ยเกิดแผ่นดินไหว
อืม
ปรากฏว่าอาคารที่พังลงมาส่วนใหญ่นะครับ เป็นบ้านชั้นเดียวซะส่วนใหญ่
อันนี้ที่จีน
ที่จีนนะครับและมีคนในปีนั้นในปี51ไม่มีคนเสียชีวิตเพราะแผ่นดินไหวเนี่ยถึง 240,000 คน
อืม
แต่ไม่ปรากฏว่าตึกสูงที่ แผ่นดินใหญ่เนี่ยเมืองจีนนะครับไม่ได้พังลงมาเลยแม้แต่ตึกเดียว
คุณธำรงจะบอกว่าที่เสียชีวิตและเสียหายเยอะๆเนี่ยเป็นอาคาร2ชั้น3ชั้นหรือชั้นเดียว
ครับชั้นเดียว
มากกว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นกับตึกสูง
ครับ
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ
คือเรื่องของอาคารชั้นสองชั้นเนี่ยนะครับ เวลาออกแบบก่อสร้างเนี่ยมักจะไม่ได้ คำนึงเรื่องของ แรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหว
ขออภัยตรงกันใช่ไหมฮะตรงกันไหมฮะข้อมูล
ครับ
ครับ
ชั้น2ชั้น3ชั้นไม่ได้มีโครงสร้างที่เตรียมไว้รองรับแผ่นดินไหวไว้
ครับส่วนใหญ่จะคำนวณแค่รับน้ำหนักของอาคารในแนวดิ่งนะฮะแต่ว่าแนวแรงเฉือนที่ถ้าเกิดมีการสั่นไหวนี่ครับอาคารจะเกิดแรงเฉือนนะครับถ้าหากว่ากำแพงหรือเสาเนี่ยไม่ได้ออกแบบเผื่อไว้นี่นะครับมีโอกาสที่จะพังทลายได้เพราะนี้ความเสี่ยงสูงกว่า
ครับ
แต่ถ้าเป็นตึกสูงเนี่ยนะครับแต่ละอาคารเนี่ยมูลค่าตั้งแต่ 200-300 ล้านไปถึงเป็นพันล้านนะครับ แล้วการออกแบบเนี่ย ถ้าเป็นวิศวกรธรรมดาออกแบบไม่ได้นะครับ ซึ่งต้องเป็นระดับวุฒิวิศวกร
ครับ
จะมีการออกแบบเผื่อเรื่องของแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวอยู่แล้ว
คือวิศวกรที่จะมาออกแบบตึกสูงก็จะคล้ายๆกับเป็นต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้วย
ใช่ครับ
ไม่ใช่วิศวกรทั่วไป
คือปกติวิศวกรจะมี3ระดับนะครับ
ครับ
ระดับแรกคือภาคี แล้วก็ระดับที่2สามัญระดับสูงสุดคือวุฒิวิศวกร
ครับ
ซึ่งระดับนี้เนี่ยจะมีความรู้ความชำนาญที่จะสร้างออกแบบตึกสูงได้
ครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของตึกสูงเนี่ยความมั่นใจจะสูงกว่าตึกที่ระดับ 2-3 ชั้นความสูงไม่เกิน15 เมตรเนี่ยนะครับ
ครับ
จะมักจะไม่ได้ออกแบบเผื่อไว้
คุณธำรงก็เป็นวิศวกรด้วย
ไม่อันนี้เราเป็นเจ้าของโครงการ
เป็นเจ้าของโครงการ
เป็นคนคุมวิศวะอีกทีนึง
เป็นคนคุมวิศวะอีกทีหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นยังคงยืนยันว่าตึกสูงเนี่ยจริงๆปลอดภัยกว่าอาคารที่ต่ำกว่า
ครับอันนี้เราดูจากอดีตที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยเรายังไม่พบตึกสูงที่พังทลายเพราะเรื่องของแผ่นดินไหว
เอาละครับคุณผู้ชมครับเราจะให้ไปฟังนะครับว่าเวลาผู้คนเลือกที่อยู่อาศัยทำไมถึงชอบอยู่บ้านและก็อีกจำนวนไม่น้อยที่ชอบอยู่คอนโดมิเนียมเป็นเพราะอะไรไปฟังกันเลยครับ
อยู่คอนโดครับ
อยู่คอนโดเนาะทำไมพี่ถึงเลือกอาศัยอยู่คอนโดอะคะ
ทำไมเลือกอาศัยอยู่คอนโดอะครับ บ้านในกรุงเทพมันแพงกว่าคอนโดเยอะครับแล้วก็คอนโดมันเหมือนมันดูแลง่ายกว่ามั้งครับเพราะแบบอาณาเขตห้องเราก็อยู่แค่เนี้ยครับแล้วส่วนที่จอดรถหรือส่วนอื่นๆเขาก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างถ้าเป็นหมู่บ้านอะไรเงี้ยครับทั้งบริเวณบ้านทั้งสวนทั้งอะไรเราต้องดูแลหลายอย่างครับคอนโดไม่ต้องดูแลเรื่องสวนมันคงสะดวกกว่าครับ
มีทั้งบ้านทั้งคอนโดครับ
อ๋อทำไมพี่ถึงเลือกคอนโดไว้ด้วยอะคะ
คอนโดก็ความสะดวกครับ
แล้วพี่แบบไม่กลัวหรือว่าแบบจะเกิดแบบเหตุ
แผ่นดินไหวอะไรอย่างนี้นะครับก็ไม่กลัว
การณ์ทางภัยธรรมชาติ ทำไมอะคะพี่
มันคิดว่าประเทศไทยยังไงมันก็คงไม่ได้รุนแรงมากเหมือนที่อื่นๆเพราะของเรามันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่เสี่ยงขนาดนั้นนะครับไม่ได้อยู่บนเปลือกโลกที่ มันมีพลังงานเยอะๆแล้วที่จะทำให้แผ่นดินไหวรุนแรงนะครับ
เวลาเราอยู่ที่สูงอะเวลาอยู่มุมสูงมองอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกดีอะ จ <laughs> ริงๆนะ
เป็นคนแบบชอบที่กว้างๆแต่ลูกชายจะชอบคอนโด ลูกชายก็จะตามใจแม่ก่อนช่วงแรกแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะไปซื้อคอนโดอีกที
จุดแรกที่ไปเลือกก็คือหนึ่งสถานที่ที่เราจะไปทำงานออฟฟิศหรือว่าอาหารการกินอะไรมันง่ายไงสะดวกไม่ใช่ว่าคอนโดแล้วเข้าไปลึกนะ จุดแรกคือตรงนั้นเนี่ยเราดูตรงนั้นแล้วก็สะดวกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลามองที่สูงคือเราจะไม่ไปมองในเรื่องของว่าแผ่นดินไหวอะไรนะตรงนั้นอย่าเพิ่งมองไปถึงจุดนั้นก่อน
คุณผู้ชมครับ เราจะมาฟังท่านนายกสมาคมอาคารชุดไทย คุณธำรงปัญญาสกุลวงศ์จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า อะไรคือสาเหตุสำคัญที่ทำให้ผู้คนชอบที่จะอยู่ในคอนโดมิเนียมครับ
กรุงเทพเราเนี่ย มีปัญหาเรื่องรถติด ซึ่งติดมาหลายสิบปีนะครับแก้ไม่ได้ จนกระทั่งมาถึงจุดที่ว่ามีเรื่องของรถไฟฟ้าเนี่ย BTS กับรถไฟใต้ดิน MRT เปิดใช้แล้วเนี่ย คนเกิดการเปรียบเทียบระหว่างการเดินทางด้วยรถยนต์หรือรถเมล์ พอมาใช้รถไฟฟ้าแล้วเนี่ยมีความสะดวกรวดเร็ว อันนี้เป็นประการสำคัญที่จุดกระแสความสนใจอยากมาอยู่ในคอนโดที่อยู่ในรถไฟฟ้านี่เป็นประการที่หนึ่งนะครับ ส่วนประการถัดมาก็คือเรื่องของ ราคาน้ำมันก็แพงขึ้นมาโดยตลอด นะเรื่องของ เวลาที่ใช้ในการเดินทางเนี่ย อาจจะติดอยู่บนรถทั้งขาไปขากลับแต่ละวันที่ไปทำงานเนี่ย ใช้เวลา 2-3 ชั่วโมง ซึ่งเวลาเหล่านี้เนี่ยสูญเสียไปโดยที่ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร เกิดความอึดอัดเท่านั้นเองแต่ถ้าหลังจากที่มาอยู่คอนโดที่อยู่ในแนวไฟฟ้าแล้วเนี่ย เขาจะได้ประหยัดเวลาขึ้นมา สามารถเอาเวลานี้ไปทำงานอย่างอื่นได้ นี่คือส่วนหนึ่งที่เกิดจากความอยากที่จะอยู่ในคอนโดเกิดขึ้นตามแนวรถไฟฟ้าส่วนเรื่องการอยู่คอนโดเนี่ยนะครับอาจจะเป็นลักษณะที่ว่าแตกต่างจากเดิมไม่มากนักเช่น ก่อนที่จะมาอยู่คอนโด ส่วนใหญ่มักจะมีประสบการณ์ไปอยู่ตามอพาร์ตเมนต์มาอยู่แล้ว เพราะเปลี่ยนจากอพาร์ตเมนต์มาอยู่คอนโดเนี่ยไม่แตกต่างกันมาก สภาพชีวิตคล้ายๆเดิม เพราะฉะนั้นการมาอยู่คอนโดก็ เป็นส่วนซึ่งรับได้อยู่แล้ว
ตั้งแต่ปี 2540 เนี่ยมีกฎกระทรวง
ครับ อืม
แล้วก็ 2550 นะ10 ปีถัดมา
ครับ
ก็มีกฎกระทรวงอีกฉบับหนึ่งฉบับใหม่